มีใครอยู่ไหม
หลังบ้านค่ะป้าเพี้ยเขามาแจกเขา
เอาข้าวมาให้กิน
ลูกสาวมาแจกเขาอ๋อ
เอาข้าวมาให้กิน อยู่จัก
มีคนนอนหลับอยู่ข้างในเนี่ย
รู้ ทำมานี่เลยโยมอยู่มา
อ่ะเดี๋ยว หลังไม่ค่อยดี
หลังไม่ค่อยดี
จ้ะ
โอ้ จะ
เป็นกระดูกทับเส้น
ต่อกระดูกทับเส้นนี่เหรอจักรยาน
ฮะ
นี่เหรอ อันนี้จักรยานโยมเหรอ
จ้ะ
อยู่กันกี่คน
ก็อยู่กัน 3-4 คน
อ๋อแล้วทำหากินอะไรกันบ้างโยม
ทำมาหากินลูกก็ทำงานโรงงาน คนเดียวแล้วก็มีหลาน
อืม
คนหนึ่ง
อืม ไม่เป็นไร ก็ยังพออยู่พอกินกันนะ
ก็ไม่พอหรอกเดือนหนึ่งแค่ไม่ถึง10,000 บาทอ่ะเดี๋ยวนี้
นะ
ไม่ถึง10,000 บาทที่ลูกสาวทำอยู่อ่ะวันแค่300เอง
อืม
โอ้ก็ไม่ค่อยมี
วันละ300
จ้ะ
300นี่คือทำทั้งเดือน
ทั้งเดือนอ่ะ
ก็กลับได้9,000
จ้ะก็ได้เลยนะก็หยุด มัน หยุดวันอาทิตย์อะไม่รู้อะไรได้แค่นั้นอ่ะ
แล้วอยู่กันกี่คนนะเมื่อกี้บอก
จ้ะฉันแต่ก่อนก็มีตาเขาอยู่ที่เขาเสียแล้วก็เหลือแต่ยายนี่ก็ลูกสาว แล้วก็หลาน
3 คน
จ้ะ
9,000 บาท
3 คน
แล้วโยมได้เงินคนชราอีกเสริมมาอีกหน่อย
คนชราก็แค่600แค่นั้นเอง
600ก็9,600
จ้ะ
9,600วันละ ก็คงไม่ถึงไงเพราะว่ามีหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหม
จ้ะ
4 อาทิตย์ก็1,200หักไปก็เหลือ7,800เพิ่มอีก600 8,400แล้วทุกวันนี้กับข้าวกินอะไรกันซื้อกินยังไง
ก็ซื้อกับข้าวมาทำกินมั่งซื้อแกงถุงอะไรเนี่ยกินแค่เวลาก็พอแล้วมันอยู่น้อยคนนะเนาะก็แค่นั้นน่ะ สำคัญหลานนั่นน่ะเปลืองหน่อย
หลานอายุเท่าไหร่
หลานก็ได้7-8 ขวบแล้วล่ะ
อ๋อ ก็ใช้เดือนชนเดือนไปงั้นเหรอ
ไม่พออ่ะ
ไม่พอ
บางทีก็ยืมของมั่งถึงเดือนนะก็ใช้เขาแล้วก็ไม่พอก็ยืมต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าฉันไปหาอะไรไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ยืมนี่ต้องเสียดอกไหม
เสียสิ
เหรอ
ยืมโรงงานอ่ะก็เสีย100ต้อง15 บาทนู่น
โอ้
แพงออก
แล้วถ้าไม่ยืมก็ ถ้าเราไม่ยืมเขาเราก็ไม่มีใช้
ไม่มีเลยเดี๋ยวคนนั้นเจ็บคนนี้ป่วยไปรู้นะไม่รู้ข้างหน้าเนาะ
แล้วเวลาพอไม่มีไปยืมแล้วทำไงทีนี้เวลาจ่ายก็ต้องเสียดอกเพิ่มอีก
ก็ยืมเขาอย่างนี้แหละยืมเขาเราก็ต้องใช้ ทุกเดือนไงและใช้เขาไม่ให้แบบว่า ไม่ให้ขาดเขาอ่ะ เขาก็ให้ยืมดีอย่างนั้นอ่ะ
แค่ใช้ดอกไปก่อนเหรอ
ใช้ทั้งทุนทั้งดอกนั่นแหละ
อ๋อ
จ้ะพอแบ่งสรรปันส่วนเราก็กินเขียมๆเอาไง
แล้วข้าวก็ยังต้องซื้อกินใช่ไหม
ข้าวก็ซื้อกินก็ได้แค่บัตรรัฐ300 บาทเอง ข้าวก็ได้ถังเดียวเนี่ย ถ้าคิดแล้วแต่ข้าว
อ่ะงั้นเอาข้าวมาให้กินไป ไปให้กิน6 ลูกไป เอาข้าวลูก
เนี่ย
เดี๋ยววางไว้นะไว้กินเอาวาง
อ่ะ อ่ะ
ไว้
วางอ่ะจะเก็บอ่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
หินกองสลับวัดพุทธแสงธรรม
อ๋อ
อ๋อนี้ รู้จักหรือเปล่า
ใครอะ
วัดพระพุทธแสงธรรมเนี่ย
รู้อยู่วัดอะแต่ไม่ได้เอ๊ะเคยเข้าไปหรือเปล่าไม่รู้นะลืมแล้ว ตอนนั้น ยังหนุ่มๆกันนี่อะเคยไปขาย ไอ้นั่นน่ะ พวกบ้านเขาหาปลาเมื่อสมัยก่อนก็ขายเลยเนี่ยไปขายหินกองนะ
แล้วตอนนี้ก็ กระดูกทับเส้นเหรอ
จ้าเนี่ยไม่หายเลย มันเสื่อมด้วยมั้งเนี่ยอย่างเนี้ย เห็นหมอก็บอกหลังมัน
แล้วตอนนี้
โกง
มีเงินอยู่เท่าไหร่ติดตัวใช้เท่าไหร่
โอ้ยเงินน่ะเหรอจะติดตัวแล้วลูกสาวทำงานคนเดียวแล้วลูกชาย ก็มีลูกอยู่3 คนเอง ลูกคนนึงก็เขาทำงานโรงงาน นั่นเขาก็มีครอบครัวอีกคนนึงก็ มีครอบครัวนานๆจะมาที
แล้วเขาไม่ได้มาช่วยเหลือเจือจานเหรอ
เขาก็มีลูกมีเต้านั่นเหมือนกันอย่างนี้แหละ แต่ก็ยังดีกับอีกคนนี้หน่อยคนที่อยู่ด้วยมัน เลี้ยงพ่อแม่เนาะมันก็นั่น
เดี๋ยวให้ค่ากับข้าวไปสักพันไป แบ่งเบาไปสักพัน
แล้ว ทำไมถึง มาใจดีอย่างนี้
เอาไว้ซื้อนะเจือจานกัน
ขอให้ได้บุญ อันนี้ที่ช่วยเหลือ
เก็บให้ดีนะใบละพันนะ
จ้ะโอ้ อาจจะเจอลูกให้มาก็ซื้ออยู่ซื้อยากินนี่แหละ
เดี๋ยว
กินยา
แล้ว
เปลืองยาเนี่ยเปลืองกับข้าวไม่เท่าไหร่หรอก
เอาอีกพันหนึ่งไป เผื่อซื้อยาอะไรอยู่
นั่นแหละกินยาเนี่ยได้มา
เอารับ
แล้วเขาให้มาก็นั่นอีกโอ้ยมันให้เยอะ
แต่มีข้อแม้
ไม่มีคนให้ฮะ
ที่ให้เงิน
พ่อแม่
ต้อง ถามสิว่าจะต้องให้ทำอะไร
อ๋อ
ให้เงิน 2,000 นี้มีข้อแม้
พ่อแม่เหรอก็มีแต่ว่าจะเก็บไว้ซื้อยานี่แหละเวลาไปหาหมอไม่มี
ไม่
ทีละ300 400อ๋อ
อาตมามีข้อแม้ว่า
อ๋อ อ๋อ
โยมจะต้องพุทโธด้วย
อ๋อพุทโธเหรอ
นะพุทโธ3 ครั้งดูสิ
จ้าจ้า
พุทโธพุทโธ
พุทโธ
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 แล้วว่างๆก็หัดพุทโธด้วยนะ
จ้ะ
ไหว้พระสวดมนต์
จะนอนก็
พุทโธไปอย่างเงี้ยกำไรชีวิตละ
พุทโธจ้ะ จ้ะ
อย่างน้อยให้มีที่พึ่งบ้าง
ใช่พุทโธแล้วก็อะไรล่ะอะไรที่ มันก็มีหลายอย่างอยู่
นั่นแหละพุทโธก็สุดยอดแล้วนะ
เวลาสวดอ่ะ เวลาสวดตาก็สวด เมื่อก่อนมันก็ไม่ทุกข์ไม่ยากเนาะเลี้ยงลูกเล็กๆอ่ะ เอ้า พอแก่มาแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ ไม่ใช่หรอกมันเดินไม่ไหวนี่สิเดินไปไกลไม่ได้อะไปจากสะพานนั้นได้หรือว่า ไปจากร้านค้านั้นไหนก็ยังดี เนี่ยไม่
ตอนนี้เราเห็นสังขารเสื่อมนี้เป็นทุกข์ไหม
ทุกข์จ้ะ ทุกข์เลยแหละทุกข์มาก
เคยคิดไหมว่าเราจะเป็นอย่างนี้
ที่
เดิมตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว
ก็ เคยคิดเหมือนกันเคยคิดแต่ว่าโอ๊ยปวดเมื่อยเมื่อก่อนทำงานหนักเนาะ ทำงานหนักก็ว่าโอ้ปวดเมื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ว่า อีเริ่มมันที่เริ่มมันเป็นทีแรกมันก็ทีปวดหลังมาก่อนนะ ก็ยกหนักยกอะไรมามันเพิ่งไปเคลื่อนเพิ่งไม่เป็น เราก็ไม่รู้เนาะของข้างใน
จริงๆทุกคนยังไม่รู้ว่าอนาคตด้วยซ้ำไป
ไม่รู้
ว่าเราจะอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าเข้าไป
ถ้าตอนนี้ชี
ทางไหนยังไง
ถ้าตอนนี้ถ้าชีเลือกได้นี้โยมอยากจะเป็นอะไร ถ้าเลือกได้
เลือกได้นะ
อยากเลือกในชีวิตไหนลองมโนดู
<laughs> จะเลือกเป็นอะไรดีเนี่ย
เอาแบบ
มีแต่ทุกข์ๆทั้งนั้นมาผ่านมา
เอาเลยเลือกเลยวันนี้เป็นวันโยมลองมโนดูด้วยวันนี้สมมติว่าเป็นอิสระแล้วว่าถ้าเราจะบันดาลอะไรได้ วันนี้โยมสมมติว่า ถ้าโยมพึงประสงค์อะไร
ถึงพระสงฆ์ก็อยากให้ อยู่ดีมีสุขอะอยากไม่อยากให้จะลำบากไม่อยากให้มีโรคมีภัยเนาะ โอ้ย คนเลย อยากให้เจอให้เจอเลยโรคแบบนี้ไม่เคยเห็นเนาะโอ้ยมันลำบากอะ นั่งนอนเดินเหิน ไปหาหมอหมอเขาบอกว่าถามว่าจะต้องทำยังไงถึงจะหายคุณหมอหมอเขาบอกว่า ผ่าจะหายไหมเขาบอกว่าอายุแก่แล้วมากแล้วเขากลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาไม่ให้ไป บางหมอเขาให้ไปผ่าบางหมอไม่ให้ผ่า เขากลัวจะเป็นแบบนั้นแบบว่า ไอ้ร่างกายเราไม่แข็งแรงนะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเลือกได้ก็คือขออย่าเจ็บอย่าป่วยและให้อยู่ดีมีสุข
ใช่ ใช่
แล้วเอาคำว่าร่ำรวยได้ไหม
ให้ พออยู่ใช่ให้พออยู่พอกินอ่ะ
<laughs> พออยู่พอกิน
อย่าให้ มีหนี้มีสิน ไม่รวยอย่างคนอื่นเขาก็ช่างมันเถอะให้สบายเลย อย่าให้มีโรคมีภัยเลย โอ้ยลำบากเหลือเกินโรคภัยเนี่ย กินอดกินอยากยังดีกว่านะ ดีกว่ามีโรคมีภัยติดตัวเจ็บป่วย โอ้ยลำบากจริงๆฉันเกิดมาฉันก็ไม่เคยเป็นอะไรหรอกมันก็มาเป็นนี่แหละ เป็นมันเจ็บมันก็หายอย่างนั้นอ่ะ
ก็เมื่อไม่กี่วันจะมาโปรดโยมสิงห์บุรีเป็นมะเร็งอายุ42ตรงนี้บวม
นะ อ๋อ
พอผ่านมา ประมาณอาทิตย์เดียวตายแล้วขนาดลุกขึ้นยังพอเดินได้ตอนนี้เสียไปแล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นอันนั้นนั่ง
ที่คอ
ไอ้มะเร็งครั้งสุดท้ายอ่ะ
นั่นแหละคอตายแล้ว
อ๋อแบบนี้เป็นมะเร็งน้ำเหลืองหรือเปล่า
ที่อยู่สิงห์บุรีตายแล้ว
อ่ะอุ้ย เนี่ย ปีนี้ปีกาย2 ปีเนี่ยนะ มะเร็งเพียบเลยเผากันเป็นแถวเป็นแนว ที่เนี่ยที่หนองแคเนี่ยเฉพาะหนองแคนะที่รู้ๆน่ะ
งั้นก็ ยังไงก็ อย่าไปทุกข์กับมันเยอะ
จ้ะ
เพียงแต่ให้กำหนดรู้ด้วยนะ
จ้ะ
พุทโธไปเรื่อยนะไปแล้ว
ใช่ จ้ะ
ให้กำลังใจนะ
จ้ะ
อย่าลืมว่า พุท โธ
พุทโธ พุทโธ
พุทโธสาธุนอนพุทโธนะก่อน
พุทโธ สาธุ
เข้าไปกิน เอาข้าวไปอีกไปเผื่อแบ่งเบาไป จะได้8 ลูกเลย ไป โยมเห็นแล้วยังความทุกข์ที่จะมาสรุป ตอนเมื่อเช้าถ้าโยมฟัง